โอเค
เดี๋ยวผมมานะผมเปิดกล่องแป๊บนึงครับ
ฮะ ไปไหน ไปไหน
ผมมาเปิดกล่องครับเปิดกล่องครับ
อ๋อโอเค ตอนนี้พี่กำลัง ทดสอบบันทึกบน PC อยู่ครับ ตอนนี้เล่นบน PC
อ๋อ โหดาบในคอมโคตรสวยเลยพี่
เดี๋ยว
ดูดาบในโอคลัสที่ผมนั่นให้ดูดิพี่รู้ว่าไอ้ดาบที่ผมถ่ายวิดีโอให้พี่ดูอะ
อ่ะ
คือดาบเดียวของพี่นะที่เป็นสีแดงอะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยอันเดียวกันพี่ที่พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมครับสีแดงพี่เห็นสีแดงปะเนี่ยพี่เห็นสีอะไรครับ
เปล่าเปล่า ตอนนี้ มันเห็นเป็นของ PC หมดเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละแต่คือในคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายไปอันนั้นแหละคืออันเดียวของพี่ที่พี่ถ่ายลงเหมือนกันครับอันเดียวกันเลยพี่
ครับ
คือดาบอันเดียวกันโมเดลเดียวกันนะครับ
อืม แต่มันแสดงผลต่างกัน
นั่นแหละที่ผมบอกโอคุลัสเป็นอย่างนั้นพี่ ใช่ครับ
ใช่ นี่เดี๋ยวพี่กำลังอัดวิธีการบล็อกอ่ะเรามาสอนคนเล่นเอาไปตีตัวนั้นกันปะ
ได้ครับ
กระโดดไง
ผมกลัวตีแล้วมันตายเลยดิพี่ไม่ทันได้บล็อกอ่ะ
อ๋อ ก็แย่ๆเหมือนกันนี่
<laughs> พี่รู้นะแย่แย่ <laughs> แย่
เออ
400
เฮ้ยจริงป่ะ
แย่
อันนี้ตัวนี้
ผมแย่ไป400อ่ะ ผมแย่ไป400 พี่ลองไปดูดีกว่าผมว่าพี่ดีกว่า
เฮ้ยเอ้า อ๋อมันต้องกด trigger ด้วย เวลาบล็อกนะครับ นี่ นี่หนึ่งทีละ ไม่ต้องฟันมัน อ่า
อืมสองทีแล้วครับ
ต้องกด trigger นี่ เสียงลมเข้าพิมพ์อ่ะ
โอเคครับวันหนึ่งครับ หายยังครับ
พอดีพี่ถ่ายวิดีโอด้วยไง เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เดี๋ยวฆ่าไอ้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ โอ้โห ดาบเทพแล้วอันนี้พิมพ์เลเวลเท่าไหร่
สกิป
พี่เสียงพัดลมเข้าอ่ะพิมพ์เมื่อกี้
3 3 32ครับ พัดลมเหรอครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับเข้าไมค์อ่ะปุ๊บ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 
หายหายหายยังครับ
ครับตอนนี้หายละแต่เมื่อกี้มันกลับมาใหม่
ตอนเนี้ย หายยังครับ
หายแล้วครับหายแล้ว แต่ไอตัวนี้ไม่รู้บล็อกยังไงอ่ะไอนี้มันเวทใช่ไหมฮอน
อ่าคือเมื่อกี้ผมไปบล็อกธนูมันบล็อกได้พี่ เฮ้ยบล็อกได้พี่บล็อกได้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 นี่บล็อกได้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 พี่กำแล้วบล็อกกำแล้วบล็อกพี่กำแล้วบล็อกเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ได้ไหมได้ไหม เอ้ยได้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  ต้องกด trigger ด้วย
กำแล้วเล็งกำแล้วเล็ง
ใช่ไหม
trigger เหมือนกันพี่ trigger เหมือนกัน
เออใช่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 
นั่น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 แหละ
ยิงมาหน่อยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เอ้า คนญี่ปุ่น นะครับเรามาลองบล็อก ดาบดูนี่นะฮะแล้วศัตรูก็จะตันไป ที่ นี่ต้องกด trigger ด้วย นี่นะฮะ อุ้ยโดนหลัง
มา
โอเคนะครับเมื่อกี้ นี่บล็อกเวทบล็อกเวท นี่ สะท้อนเวทได้
บล็อกมือเดียวก็ได้พี่ไม่ทำตัวเองครับมือเดียวก็บล็อกได้พี่
ใช่ไหม อืม
ใช่ครับมือเดียวก็ได้พี่แค่ต้องการให้โดนเฉย
ครับ ลองบล็อกมือเดียวลองบล็อกเวทมือเดียว ได้ไหมเอ้ยได้ อ๋อหอ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่
นี่คือ โอเคครับขอบคุณครับที่มาช่วย
ผมไป
ทำคลิปวิดีโอ
ฟาร์ม
ครับผม
raid ต่อครับ
ครับผมสวัสดีอ๋อไปทางนู้นใช่ไหมที่มันเป็นนักดาบใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปดู
ใช่ครับ
ครับผม